นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัจจาปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ
ยะถาวริวหาปุราปริปรินิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนา อุปกาปติอิจิตังปัตติตังตุมังคิเมวะสมิจุตเพนะปุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิ โจติระโสยถาสพพิติโย วัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก โทสพีติโยวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สัพพิติโยวัฏันตุสัพโลโกนัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนตัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พระลังมหาการุณิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบาลมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุกัปปุปตวากาเล ทันนิสปัญญาวัฏันโยวีธรรมัจจรากาเลตทินังอริเยสุขุสุขุเตสุตา ทิสุวิปตันนะมนาตัตุลาหุตุเตทักขินยานโอทันติวยาวจังกรุณเตนะทักขินาโอนาเตตุปุญญัสสภาคิโนทัตตมา นะเตอปฏิวานจิตโตยะถะทินัง มหาพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินันติอัคโตเว ปัสนานังอัคคังธัมมังวิชาณสังอเกตุเกปัสนานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเม ปัสนานังวิชาภูตเมตุเกอเกสังเกปัสนานังปุญญาเกเตอนุตเรตเย ทานังทัสสังอัคคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุจวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาธาเมธาวีอคธรรมธรรมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติปสันนานังอาคังธรรมังชานังอาเกปุเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอเกธัมเม ปสันนานังวิหาภูตเมตุเกอเกสังเกปสันนานังปุญญาเกเตอนุตเรตเย ทานังทัสสังอาคังปุญญาโมอัตติอัคคังอายุจวันโนเจยโสกิติสุขัง รังอคัสถาธาเมธาวีอคธรรมธรรมัยโต เทวภูโตมนุโสอาคปโตปโมทติติอายุโท นโททีโรวันนโทปริภานโทสุขัตถาธาเมธาวีสุขังโต ปริคัจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคาวิยตวะโหติยถายสุปปัจจติติยสมิงมเทเสกัปเปติวาสัมปันติติชาติโยสีรวันเตตโพเจตวาสัญญเต รามชายโนยาสถาเทวตาอาสิงคาสังฆกินมาทิเตตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโกโสตถาปัสสานิปัสสติยานีนภูธานิธรรมกตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนา วันนิอโถปิตักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเตมุปุญเย จตุปาทะลังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูทานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรันโต จารันติเยปนิงปัจโจกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูทาวาวิเสเสนมิติกา จะอธิตมาทามนุษย์เยยาตาตัตสมัยเยรักขะอปมัตตาติสถาติเม สภาติเมยาติมิตาสขาจเมเปทานังทักขินังทัตถาภุเพ กตมนุสรังในทุนนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทมนานะตังเปทานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาโยยัญจะโขทักขินา ทินาสังคัมนิสปฏิติตาทีกรัตตังมิตายัสสะฐานโสปะกัปปติโสยาติธัมโม จายังนิทัตติโตเปตานปูชาจกตาภุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปสุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตสุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันอายุวัฏโกธนวัฏโกติปิวัฏโกยตวัฏโกพลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวระโสกาสัตตุอุปัตตวาเนกา อันตรายาภินัสสันตุเตสาเยติตินังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังติอายุตวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะอายุติจีวติติวันตุเต วัตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโตถี วันตุเตพุทธสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโตถีวันตุเตพุทธสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโตถีวันตุเต เตสังทีขายุกามหาเตชามหาปัญญามหาโภคามหายสาปัญญวีสติปยัญจะทวติงตโสรัสสะอัตระทีตีเยสิทธิธนังลาพังโสติภาคยังสุขังพลังสิวิอายุโยวันโน จะโภคังวุฒิวาตัตวัสสาจะอายุจะจีวติทิภวันตุเต สังสิทธิธรรมังสิทธิสังฆังสิทธิสัพพสิทธิภวันตุเต